กศน.ตำบลนาทัน กศน.ตำบลต้นแบบ ห้า ดี พรีเมียม ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประวัติความเป็นมา กศน.ตำบลนาทัน เป็นอาคารเอกเทศ ประกาศจัดตั้งขึ้นตามประกาศของกระทรวงศึกษาธิการ สังกัดงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดกาฬสินธุ์ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สภาพเป็นสถานศึกษาที่เป็นศูนย์กลางการจัดการศึกษา เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตสำหรับประชาชนในชุมชน เพื่อเปิดโอกาสให้กับผู้ขาดโอกาสทางการศึกษา ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา และสามารถเข้ามาเรียนรู้ได้อย่างต่อเนื่องตลอดเวลา เป็นแหล่งบริการชุมชน จัดกิจกรรมสายสามัญ สายอาชีพ ให้บริการสื่อการเรียนการสอน อาทิ หนังสือเรียน นิตยสาร คอมพิวเตอร์ โทรทัศน์ วิทยุ เครื่องเล่น วิดีโอ วิดีทัศน์ และอื่นๆ เพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็ง และประสิทธิภาพในการทำงานของคณะครู และการให้ชุมชนได้รับบริการอย่างทั่วถึง ที่ตั้ง กศน.ตำบลนาทัน ตั้งอยู่บ้านนาตาล หมู่ ห้า ตำบลนาทัน อำเภอคำม่วง จังหวัดกาฬสินธุ์ กศน.ตำบลนาทัน ห่างจากตัวอำเภอคำม่วง เจ็ด กิโลเมตร มีพื้นที่ทั้งหมดจำนวน หนึ่ง ไร่ รหัสไปรษณีย์ สี่หกหนึ่งแปดศูนย์ ตั้งอยู่ทางทิศเหนือของอำเภอคำม่วง จังหวัดกาฬสินธุ์ ห่างจากจังหวัดกาฬสินธุ์ตามทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สองสองเก้าแปด ระยะทาง แปดสิบสาม กิโลเมตร บุคลากรกศน.ตำบลนาทัน ประกอบด้วย หนึ่ง นางสาวอิชยากล้าขยัน ครูคศหนึ่ง สอง นายเจษฎาปรีดี ครูอาสา สาม นายศักดิ์ชัยโภควัฒน์ ครูกศน.ตำบล สี่ นายทิมวัฒน์กนกทาน ครูกศน.ตำบล นักศึกษาในความรับผิดชอบกศน.ตำบลนาทัน ประจำภาคเรียนที่ สองทับสองห้าหกห้า ดังนี้ หนึ่ง นายศักดิ์ชัยโภควัฒน์ รับผิดชอบนักศึกษาทั้งสิ้น หกสิบห้า คน คาดว่าจะจบ สิบเอ็ด คน สอง นายทิมวัฒน์กนกทาน รับผิดชอบนักศึกษาทั้งสิ้น หกสิบห้า คน คาดว่าจะจบ สิบหก คน รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสามสิบ คน คาดจะจบการศึกษาจำนวน ยี่สิบห้า คน วิสัยทัศน์ กศน.ตำบล จัดและส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้ให้กับประชาชน ได้รับการศึกษาตลอดชีวิตที่ทันสมัย มีคุณภาพอย่างทั่วถึงและเท่าเทียมกัน เพื่อให้เกิดสังคมแห่งการเรียนรู้บนพื้นฐานหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์ใฝ่เรียนรู้คู่คุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาความพอเพียง เอกลักษณ์ กศน.พอเพียง กศน.ตำบลนาทัน มีการดำเนินงานตามบทบาทหน้าที่ภารกิจ ตามแนวทาง กศน.ตำบลต้นแบบ ห้า ดี พรีเมียม ด้านต่างๆ ดังนี้ ด้านที่ หนึ่ง ครูมีสมรรถนะในการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพในระดับต่างๆ Good Teacher กศน.ตำบลนาทัน มีบุคลากรที่มีคุณภาพ มีสมรรถนะในการจัดการเรียนการสอน โดยการดูแลเอาใจใส่ผู้เรียนอย่างสม่ำเสมอ มีการวิเคราะห์ศักยภาพของกลุ่มเป้าหมาย และสำรวจความต้องการของผู้เรียน เพื่อจัดวิธีการเรียนให้เหมาะสมกับนักศึกษา เพื่อให้นักศึกษามีทักษะที่จำเป็น ต่อการดำรงชีวิตประจำวันได้อย่างมีคุณภาพ มีการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ ให้กับกลุ่มเป้าหมายในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน กศน.ตำบล และบ้านหนังสือชุมชน และมีการจัดกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ ด้านที่ สอง สภาพแวดล้อมทางกายภาพของกศน.ตำบล ดึงดูดความสนใจ และเอื้อต่อการเรียนรู้ Good Place Best Check-in กศน.ตำบลนาทัน มีสภาพอาคารอยู่ในสภาพที่มั่นคง มีความเป็นสัดส่วน มีบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ของทุกคนทุกช่วงวัย มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ดึงดูดความสนใจ และมีความปลอดภัยสำหรับผู้ให้บริการ ด้านที่ สาม กิจกรรมการเรียนรู้ การศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือการศึกษาต่อเนื่อง หรือการศึกษาตามอัธยาศัยมีความทันสมัย มีประสิทธิภาพในการให้บริการ Good Activity กศน.ตำบลนาทัน มีการจัดกระบวนการเรียนรู้ที่ทันสมัย เอื้อต่อการเรียนรู้สำหรับทุกคน ทุกที่ ทุกเวลา มีกิจกรรมที่หลากหลาย น่าสนใจ สนองตอบความต้องการของชุมชน เพื่อพัฒนาศักยภาพการเรียนรู้ของประชาชน ในการร่วมจัดกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อเชื่อมโยงความสัมพันธ์ของคนในชุมชน ไปสู่การจัดการเรียนรู้ของชุมชนอย่างยั่งยืน เช่น การเรียนออนไลน์เรื่องทักษะอาชีพ และการพัฒนาเว็บเพจการค้าออนไลน์ ด้านที่ สี่ ภาคีเครือข่าย ร่วมจัด ส่งเสริม สนับสนุนการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตได้อย่างมีประสิทธิภาพ Good Partnership กศน.ตำบลนาทัน ส่งเสริมความร่วมมือกับภาคีเครือข่าย ทั้งภาครัฐ เอกชน และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น รวมทั้งส่งเสริมสนับสนุนการมีส่วนร่วมของชุมชน เพื่อสร้างความเข้าใจ และให้เกิดความร่วมมือในการส่งเสริมสนับสนุน และการจัดการศึกษาการเรียนรู้ให้กับประชาชนอย่างมีคุณภาพ ด้านที่ ห้า มีนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์และสามารถนำไปใช้ได้จริง Good Innovation กศน.ตำบลนาทัน มีการพัฒนานวัตกรรมการเรียนรู้ด้านอาชีพ เพื่อสร้างมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์ของชุมชน โดยมีการพัฒนาต่อยอดนวัตกรรม ที่ใช้ในการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับบริบทของชุมชน กศน.ตำบลนาทัน ขอสรุปผลการดำเนินงาน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ